สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การเปลี่ยนรูปพลังงานของเครื่องใช้ไฟฟ้ากันค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นตามมาชมกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าหมายถึง อุปกรณ์ที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานรูปแบบอื่น เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ โดยเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานในรูปแบบใดได้บ้าง วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้กันนะคะ โดยเครื่องใช้ไฟฟ้าจะมีหลายประเภทด้วยกันนะคะ ได้แก่ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานกลค่ะ โดยพลังงานกลนี้คือ พลังงานที่เกิดจากการกระทำของแรง ทำให้วัตถุเกิดการหมุนหรือเคลื่อนที่ได้ค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทต่อไปนะคะก็คือ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานเสียงค่ะ โดยพลังงานเสียงคือ พลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของสิ่งต่างๆ ทำให้เกิดเสียงได้ค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทต่อไปนะคะก็คือ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานความร้อนค่ะ โดยพลังงานความร้อนเป็นพลังงานที่ทำให้วัตถุมีอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานแสงค่ะ พลังงานแสงคือ พลังงานที่ทำให้เกิดแสงสว่างนั่นเองค่ะเด็กๆ และรูปแบบการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานที่แตกต่างกันไปเหล่านี้นั่นเอง ที่ทำให้เกิดการแบ่งประเภทของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แตกต่างกัน ดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มจากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อนเป็นอันดับแรกนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อน เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานความร้อนนั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อนได้แก่ กาน้ำร้อนค่ะ โดยกาน้ำร้อนนี้จะสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานความร้อน และทำให้น้ำในกาเดือดได้ค่ะ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อนชนิดต่อไปนะคะ ได้แก่หม้อหุงข้าวค่ะ โดยหม้อหุงข้าวนี้จะสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานความร้อน และทำให้ข้าวในหม้อสุกได้ค่ะ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อนชนิดต่อไปนะคะ ได้แก่เตารีดค่ะ โดยเตารีดนี้จะสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานความร้อน และสามารถนำมารีดผ้าและทำให้ผ้าเรียบได้ค่ะ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อนชนิดสุดท้ายนะคะ ได้แก่เครื่องปิ้งขนมปังค่ะ โดยเครื่องปิ้งขนมปังนี้นั้นจะสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานความร้อน และสามารถปิ้งขนมปังได้นั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทถัดไปกันเลยนะคะ ได้แก่ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานกลค่ะ โดยเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานกล เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานกลได้นั่นเองค่ะเด็กๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทนี้นั้น จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีมอเตอร์ใบพัดอยู่ในเครื่อง เมื่อได้รับพลังงานไฟฟ้าแล้ว จะเกิดการหมุนของใบพัดนั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานกลได้แก่ เครื่องปั่นน้ำผลไม้ค่ะ โดยเครื่องปั่นน้ำผลไม้นั้น จะสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานกล และทำให้ใบพัดในเครื่องเกิดการหมุน และสามารถปั่นน้ำผลไม้ได้ค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานกลประเภทถัดไปได้แก่ พัดลมค่ะ โดยพัดลมนั้นจะสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกล ทำให้มอเตอร์ใบพัดเกิดการหมุน เป็นที่มาของลมเย็นๆเมื่อเราเปิดพัดลมนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานกลประเภทถัดไปได้แก่ เครื่องซักผ้าค่ะ โดยเครื่องซักผ้านั้นจะสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานกล ทำให้มอเตอร์ในเครื่องเกิดการหมุน และสามารถซักผ้าได้นั่นเองค่ะเด็กๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทถัดไปนะคะ ได้แก่ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานแสงค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานแสง เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า ให้กลายเป็นพลังงานแสงได้นั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานแสงได้แก่ โคมไฟค่ะ โดยโคมไฟนั้นจะสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า ให้กลายเป็นพลังงานแสง ทำให้หลอดไฟเกิดแสงสว่างขึ้นมานั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานแสงประเภทถัดไปได้แก่ หลอดไฟค่ะ โดยหลอดไฟนั้นจะสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า ให้กลายเป็นพลังงานแสง ทำให้หลอดไฟเกิดแสงสว่างได้นั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทถัดไปเลยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานเสียงค่ะ โดยเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานเสียง เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า ให้กลายเป็นพลังงานเสียงนั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานเสียงได้แก่ กีตาร์ไฟฟ้าค่ะ โดยกีตาร์ไฟฟ้าจะสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า ให้กลายเป็นพลังงานเสียง และทำให้กีตาร์ไฟฟ้าเกิดเสียงได้เมื่อถูกเล่นค่ะ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานเสียงชนิดถัดไปได้แก่ ลำโพงค่ะ ลำโพงสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า ให้กลายเป็นพลังงานเสียง และทำให้ลำโพงเกิดเสียงได้นั่นเองค่ะเด็กๆ นอกจากนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิด สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานชนิดอื่นได้มากกว่าหนึ่งชนิดนะคะ จะมีอะไรบ้างนั้น เรามาชมกันเลยค่ะเด็กๆ เริ่มจากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานแสงและพลังงานเสียงกันเลยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานแสงและพลังงานเสียง เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า ให้กลายเป็นทั้งพลังงานแสงและพลังงานเสียงนั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ทั้งพลังงานแสงและพลังงานเสียงได้แก่ โทรทัศน์ โดยโทรทัศน์จะสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า ให้กลายเป็นพลังงานแสง คือทำให้มีภาพ และกลายเป็นพลังงานเสียง คือทำให้มีเสียงได้ทั้งสองแบบค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานแสงและพลังงานเสียงชนิดถัดไปได้แก่ โทรศัพท์ โดยโทรศัพท์นี้จะสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานแสงและพลังงานเสียงได้เหมือนโทรทัศน์เลยค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ทั้งพลังงานแสงและพลังงานเสียงชนิดถัดไปได้แก่ โน้ตบุ๊กค่ะ โดยโน้ตบุ๊กนี้นั้นจะสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานแสงและพลังงานเสียงได้เหมือนโทรทัศน์และโทรศัพท์เลยค่ะเด็กๆ เรามาดูเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดถัดไปกันเลยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อนและพลังงานกลนั่นเองค่ะเด็กๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อนและพลังงานกล เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานความร้อนและพลังงานกลนั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อนและพลังงานกลได้แก่ไดร์เป่าผมนั่นเองค่ะเด็กๆ โดยไดร์เป่าผมนั้นจะสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานความร้อน คือจะทำให้เกิดความร้อนในไดร์เป่าผม และสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานกล คือทำให้มอเตอร์ใบพัดเกิดการหมุน นี่คือสาเหตุที่ทำให้เกิดลมร้อนเมื่อเราเปิดไดร์เป่าผมนั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อนและพลังงานกลชนิดถัดไปได้แก่ตู้เย็นค่ะ โดยตู้เย็นนั้นจะสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานความร้อนและพลังงานกลได้เหมือนไดร์เป่าผมนั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อนและพลังงานกลชนิดสุดท้ายได้แก่แอร์นั่นเองค่ะเด็กๆ โดยแอร์เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานความร้อนและพลังงานกลได้เหมือนกับไดร์เป่าผมและตู้เย็นนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีการบ้านให้นะคะ การบ้านคือใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ชุดที่สี่ ใบงานที่ สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม ค่ะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ความสัมพันธ์ และเขียนรูปสัญลักษณ์ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ วันนี้ชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ของเราก็ได้จบลงแล้ว พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ